กัปตันขออนุญาตถามเรื่องข่าวแล้วกัน
ครับ
ที่มาที่เขาเมาว่าไปเดินกับพี่จุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
แล้วพี่จุ๋ยเคลียร์แล้วว่าไม่ใช่พี่จุ๋ยแล้วก็ไม่ใช่น้อง
ยังไงเอ่ย
ใช่
เอกก็เลยกลายเอ๊ะผู้หญิงคนนั้นใคร
ดีแล้วเอางี้เลยนะวันนี้พี่ๆมาเยอะมากก็จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่าข่าวนี้ไม่มีมูลเลยผมไม่เคยไปเดิน กับจุ๋ยหรือกับผู้หญิงที่ไหนทั้งนั้นนะครับก็เอ็มโพเรียมอาจจะเคยไปแต่ว่าเคยไปนานแล้วคือตอนนั้นเนี่ยไปงานให้กับคุณพ่อพี่บอยแล้วผมก็ไปจอดรถ จะไปงานที่เอ็มโพเรียมสวีทแล้วก็อาจจะเดินเข้าไปทานข้าวแต่ไปคนเดียวจริงๆนะครับก็ อันนี้คือไม่มีมูลอย่างแท้จริงก็ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่ได้ไปกับใครทั้งนั้นครับ
แล้วน้องเอ๊ได้มาถามบ้างไหมคะ
ก็คงถามจากข่าวนี่แหละครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะทราบหมดนะเพราะว่าเราก็จะคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่เคยโกหกกันอยู่แล้วนะครับก็มีผมก็บอกว่ามันก็ไม่ทราบว่าข่าวมันมาจากไหนแต่ว่ามันไม่เป็นความจริง
แต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาบอกว่าเขาก็มีนอยมีหึงอะไรอย่างงี้เหมือนกัน
มันก็คงจะมีถ้าไม่มีผมก็ต้องแย่นะ ก็มีดีแล้วแต่ว่าคือมันไม่ดีตรงในส่วนที่ว่ามันไม่เป็นความจริงแค่นั้นเองอะไรเงี้ยครับ
ข่าวนี้กระทบความสัมพันธ์กับพี่กับพี่กับ พี่กับพี่กัปตันมากน้อยแค่ไหน
ไม่หรอกครับก็เราแค่ชี้แจงในสิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็ในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องธรรมดาก็เหมือนกับมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจมีเรื่องอะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็ออกมาบอกว่าสิ่งที่ถูกคืออะไรใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกว่าไม่เคยไปเดินกับผู้หญิงที่ไหนแล้วก็ไม่เคยไปกับจุ๋ยแน่นอน 1,000,000%
อย่างนี้สองคนมี limit กันไหมคะว่าไปไหนกับเพื่อนผู้หญิงเพื่อนอะได้หรือเปล่าว่าเอ๊ะจะออกไปทานไปไหนกับเพื่อนผู้ชายสองคนได้หรือเปล่า
ก็ คำว่าเพื่อนมันก็คงจะ คือผมว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจกันมากกว่านะครับคนเราคืออยู่ที่การคุยแล้วก็คนเราสองคนคบกันหรือรู้จักกันอะไรก็ตามมันก็ต้องรู้จักนิสัยใจคอของอีกฝ่ายแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือความเชื่อใจความให้เกียรติซึ่งกันและกันตรงนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่า จะเป็นยังไงคือมันก็เป็นสิ่งกระทบภายนอกนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยขอให้เรารู้จักกันแล้วเราเชื่อใจเราเชื่อมั่นต่อกันผมว่ามันก็ไม่มีปัญหา
กับพี่จุ๋ยยังได้คุยกันไหมในฐานะน้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จุ๋ยเหรอครับคุยครับก็คุยก็ยังได้เจอน้องได้คุยแล้วยิ่งตอนนี้น้องก็มาทำงานเอ็กแซกนะครับก็ ผมคุยได้หมดกับทุกคนนะผม ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันมากๆแล้ว ก็ยังยินดีที่จะช่วยเหลือยังยินดีที่จะห่วงใยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ
แล้วข่าวที่เกิดไปล่ะคะได้คุยกันแล้วหรือยังกับพี่จุ๋ย
ก็คุยนะครับจุ๋ยก็มาแซวบอกอ้าว อะไรเนี่ยไปพี่ตันไปเดินกับใครมาหรือเปล่าแล้วเป็นจุ๋ยบอกโหถ้าคนในประเทศนี้หน้าตาเหมือนจุ๋ยอีกก็ จุ๋ยระวังจะมีคู่แข่งนะอะไรเงี้ยก็แซวๆกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องอะไรจริงจังเลยเพราะว่ามันไม่เป็นความจริงคือแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมจะต้องออกมากลัวหรือว่าออกมาอะไรแต่ว่าเราก็มีโอกาสแล้ววันนี้ก็จะได้พูดอีกครั้งแล้วขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่าไม่เป็นความจริงเลย 1,000,000%
ถ้ามีโอกาสร่วมงานกับพี่จุ๋ยนี่พี่กัปตันโอเคไหมคะ
ก็คงต้องขอดูบทก่อนนะครับว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ายินดีถ้าเกิดได้มีโอกาสร่วมงานไม่มีปัญหา
ไม่ได้กลัวว่าถ้า
เออแล้วน้องเอกจะว่าอะไรหรือเปล่า
อ๋อน้องเข้าใจครับเพราะว่าจริงๆผมว่าคนเรามันขึ้นอยู่กับการคุยกันเนาะคือเรามีอะไรเราก็คุยกับเขา